สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันพฤหัสที่ 18 สิงหานะคะ ช่องพระดีๆค่ะ EP ที่ 119 นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นสมเด็จพร้อมกรอบทองนะคะ แบ่งปันองค์ละ 300 บาทค่ะ ได้ไปพร้อมกรอบนะคะ แล้วก็เป็นสมเด็จพร้อมตลับแบบนี้นะคะ แบ่งปันองค์ละ 230 บาทค่ะ พร้อมตลับนะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดตามหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลย มีแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็มีแบบโอนนะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ ปิดก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะคะ มาเริ่มที่องค์ที่ 1 เลยค่ะ องค์ที่ 1 นะคะ จะเป็นสมเด็จไม่ตัดขอบนะคะ ข้างๆก็จะเป็นลงยันนะคะ เนื้อหาสวยๆเก่าๆแห้งๆนะคะ หลังก็จะเป็นปวลค่ะ แล้วก็จะเป็นยันนะคะ จะได้เป็นตลับแบบนี้ไปเลยนะคะ พร้อมตลับ 230 บาทค่ะ ปิดไปเป็นตลับแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นตลับเปล่านะคะ องค์ที่ 2 ค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ เนื้อหาสวยๆนะคะ แบ่งไปพร้อมตลับเลยนะคะ แบ่งปันพร้อมตลับ 230 บาทค่ะ หมายเลข 3 นะคะ ก็จะเป็นลงรักทาทองนะคะ หมายเลข 3 นะคะ อยากดูภาพเพิ่มเติมนะคะ กดเพิ่มลายนะคะ ตามเบอร์โทรได้เลย หมายเลข4ค่ะ เนื้อแห้งๆนะคะเก่าๆสวยๆนะคะได้ไปพร้อมตลับนะคะ หมายเลข5ค่ะ นี่นะคะเม็ดเขียวเม็ดดำนะคะ มวลสารชัดๆนะคะเนื้อหาเก่าๆสวยๆนะคะ หมายเลข6ค่ะ หมายเลข6นะคะจะเป็น พิมพ์ฐานคู่นะคะ7ค่ะ นี่นะคะซูมให้ดูนะคะสวยๆเลยนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะอยากดูภาพเพิ่มเติมนะคะเพิ่มลายตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ หมายเลข8ค่ะ จะเป็นเนื้อแตกลายนะคะ นี่นะคะเม็ดเขียวเม็ดขาวนะคะมวลสารชัดๆเลยนะคะ แบ่งปันนะคะพร้อมตลับนะคะ230 บาทค่ะ หมายเลข9ค่ะ หมายเลข9นะคะ พิมพ์ทรงสวยๆเลยนะคะ หมายเลข9นะคะ หมายเลข10ค่ะ เนื้อจะเป็นอมขาวอมเหลืองนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ11ค่ะ นี่นะคะ ซูมให้ดูนะคะ12ค่ะ จะเป็นลงรักทาทองนะคะ คาบไข่นะคะ คาบกุ เนื้อหาเก่าๆแห้งๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดูนะคะ ชัดๆนะคะ เนื้อแห้งๆ สวยๆเลยนะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ หลังก็จะเป็นลงรักทาทองค่ะ หมายเลข12นะคะ13นะคะ จะเป็นเนื้อกระเบื้องนะคะ เป็นเนื้อกระเบื้องสีขาวสวยๆ แบ่งปัน230 บาทนะคะ 14ค่ะ หมายเลข14นะคะ15ค่ะจะเป็น สมเด็จ เป็นบางขุนพรหมนะคะปกโพนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นปั๊มตายางนะคะ หมายเลข16ค่ะจะเป็น สมเด็จบางขุนพรหมนะคะเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะคะ หลังก็จะเป็นปั๊มตายางนะคะ17ค่ะจะเป็น บางขุนพรหมนะคะจะเป็นฐานแซมนะคะหมายเลข17นะคะ หมายเลข17ค่ะ หลังก็จะเป็น ปั๊มตายางนะคะเป็นรูปเจดีย์นะคะ18ค่ะจะเป็นสมเด็จเนื้อเขียวนะคะ เป็นสมเด็จสีเขียวค่ะ สวยๆเลยนะคะ 19ค่ะ หมายเลข19นะคะ20ค่ะ จะเป็นสมเด็จนะคะ ลงรักดำนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ หมายเลข20นะคะ21ค่ะ จะเป็นสมเด็จ ฝังเป็นเม็ดหินนะคะ หมายเลข21นะคะ รายการที่1ถึง21นะคะ จะเป็น สมเด็จพร้อม ตลับ แบบนี้นะคะ ได้ไปเป็นชุดแบบนี้นะคะ เป็นตลับสวยๆแบบนี้นะคะ แบ่งปันที่230 บาทนะคะ พร้อมตลับนะคะ นี่นะคะ ใส่ตลับสวยๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็น องค์ละ300 บาทนะคะ หมายเลข22 22จะเป็น สมเด็จ กรอบทองนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นลงรัก ทาทองค่ะ หมายเลข22นะคะ300 บาทนะคะ อยากดูรูปนะคะ องค์ไหนนะคะ กดเพิ่มไลน์นะคะ ตามเบอร์โทรได้เลย23ค่ะ หมายเลข23นะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ จะได้เป็นตลับ จะได้เป็นกรอบทองแบบนี้นะคะ 24ค่ะ เป็นเนื้อแตกลายงาสวยๆนะคะ เป็นกรอบทองแบบนี้เลยนะคะ หลังก็จะเป็นขีดนะคะ 25ค่ะ หลังก็จะเป็นขีดตรงนะคะ 26ค่ะ เกศทะลุซุ้มสวยๆนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นเรียบนะคะ หมายเลข26หมายเลข26นะคะ27ค่ะ จะเป็นเนื้อแตกลายสวยๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นองค์สุดท้าย หมายเลข28ค่ะ หมายเลข28นะคะ ค่ะก็หมดแล้วนะคะ ทั้งหมดจะมี28องค์นะคะ องค์ที่1นะคะถึง21นะคะ จะเป็นสมเด็จพร้อมตลับนะคะ แบ่งปันที่230 บาทนะคะ แถวสุดท้ายจะเป็นสมเด็จกรอบทองนะคะ องค์ละ300 บาทนะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดตามหมายเลขแล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปในวันถัดๆไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ